ลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนคะ
ศรีสะเกษค่ะ
จากศรีสะเกษนะคะ เดินทางโดยรถโดยสาร
ใช่รถไฟ
รถไฟนะคะ ทางร้านมีบริการอย่างไรบ้างคะ ตั้งแต่เริ่มทำสัญญาเลย
ก็บริการดีค่ะแล้วก็ให้ค่าเดินทางกับเราค่ะ
ค่ะ มีเก็บค่าใช้จ่ายใด ๆ บ้างไหมคะค่าทำสัญญา
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะดาว0%ค่ะ
ดาว0%นะคะทำสัญญานานไหมคะ
ค่ะ
กว่าจะรู้ผล
อาทิตย์เดียวเองมั้งพี่
อาทิตย์เดียวนะคะ อันนี้ทำสัญญาที่ศรีสะเกษที่บ้านลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้บริการดีไหมคะ
ดีค่ะ
ลูกค้ารู้จักร้านเราจากตรงไหนอะคะ
ทางเพจค่ะ
ทางเพจเนาะ เป็นเพจไหนเอ่ย
นครชัยศรีค่ะ
เพจนครชัยศรีนะคะ วันนี้เดินทางมากับใครบ้างเอ่ย
ก็มากับลูกสาวค่ะ
กลับไปจะแนะนำหรือบอกต่อคนที่บ้านไหมคะ
แนะนำค่ะ
แนะนำเนาะ วันนี้ทางร้านเติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถัง
เติมค่ะเติมให้เต็มถังเลยค่ะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ